จะมาสอนทำรีวิวบ้านแล้วก็มาทำบ้านกันเดี๋ยวไปดูกันเลย อะไรอย่างนี้นี่เองเราจะสร้างบ้านสองหลังอันนี้ หลังแรกเราจะรีวิวคลิปแรกหลังที่สองเราจะรีวิวคลิปที่สอง
Yes.
อันนี้ก็จะมาทำบ้านหลังนี้กันตรงนี้ขาด ถ้าตอนแรกเราก็จะแกะตรงนี้ก่อนแกะให้หมด มันจะมีหลายอัน อันนี้เราจะบอกให้ฟังนี้ เป็นหน้าต่างต้นไม้แกะต้นไม้กัน
I can help you get away.
แล้วแกะไปเรื่อยๆแล้วเราก็กองใหญ่แล้วก็เป็นส่วนของบ้านส่วนของบ้าน ส่วนของบ้านก็วางไว้ตรงนี้ของตกแต่งบ้านก็วางไว้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้
Stay a little while.
อันนี้ของตกแต่งบ้านของตกแต่งบ้านก็จะเล็กๆนี่อาจจะต้องใช้วิธี โอเคแล้วเราจะเห็นหลุมๆอันนี้หลุมๆอันนี้ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำกันว่าเราจะทำหลุมๆอันนี้ใช้อย่างไร โอเค จะแกะไปเรื่อยๆ แกะ บางอันหักไม่เป็นไรเพราะอย่างนั้นแหละ นี่ก็คือลวดนั่นเองเราจะประกอบแล้วดีไซน์ ของตกแต่งบ้านอันนี้เป็นของพื้นที่บ้านอย่างเช่นตกแต่งเพิ่มเติมอะไรแบบนี้ เก็บสิ นั่นเอง
Don't be afraid, granddaughter.
นี่ก็เป็นลวดนั่นเอง
Don't be afraid.
Grandfather?
คลิปนี้น่าจะนานเพราะ
Yes.
ว่าต้องมาต่ออีก
What are you doing down here?
I'm looking for berries. I have a craving. Come and help me look for them.
แกะ
My eyes aren't as good as they used to be.
I have to find Han.
ไม่ แกะ
Time enough for that.
นี่เป็นบ้านของเด็กๆสองคน
Come here. Come.
เช่นเป็น เพื่อนกันอะไรแบบนี้
Come here and help me.
อันนี้เป็นเด็กผู้ชาย
Here somewhere. Here somewhere are berries.
จูด ด้วย
There's nothing here, Grandfather. Let me take you to Noah.
ถ้า เราจะลา
No, no need for that.
ให้ค่ะ
You go now.
ถ้าเราไม่ทำตาม
You go.
นี่คือแบบของ มัน
Oh, wait,
แล้วเราก็สามารถตกแต่งตามใจชอบได้เลี้ยงนกเลี้ยงปลา
wait. 10 years you've been with
แล้วก็ตามใจชอบเลยอันนี้เป็นหลังคา
my own family. 10 years. You love them? Shem and Noah?
โอเค
He saved my life.
ก็หักตรงนี้นิดนึงให้มันเป็นหลังคาเนี่ยหักนิด
Raised me.
นึง
Yes, he did.
มันจะมีรอยหักก็หักนิดนึงให้มันกลายเป็นหลังคานะ
Yeah. And you are now as his own daughter,
แล้วก็ ตรง นี้อาจจะใช้วิธี
my own great-granddaughter.
ขั้นตอนนี้อาจจะต้อง
10 years in the shadow of my home, and yet I have never given you my blessing.
ถ้าตอนนี้ยาก อีก
May I?
แกะออกมามันขาดอะ ไม่เป็นไร แต่ไม่ได้ขาดเยอะมาก อันนี้ก็เป็นส่วนของประตู นี่เรียบร้อย ก็แบบนี้ มันจะเหลือนี่ แล้วคนก็มาช่วยกันแกะด้วยนะ ช่วยแกะหน่อยดิ
You can go now.
ช่วยแกะหน่อยจะฉีกให้ช่วยแกะนะ
You go. Go now.
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ฉีกยังไง อ๋อกันไกลนี่เอง มันก็จะฉีกได้ง่ายๆ เป็นตัวอะไร เอ้ย เฮ้ย อยากไปหลอกแค่ ปึ๊บเรียบร้อย ช่วยแกะให้หน่อยดิ หาอะไรมาตั้งกล้องดิหาอะไรมาตั้งกล้อง ใช้นิ้วเดียวแกะอย่าให้ขาดโอเคนะ มันก็จะได้เสร็จเร็วๆไง โอเค ก็ได้ส่วนของบ้านมา ที่ นี่น่าจะเป็นส่วนของพื้นบ้าน นะ แล้วก็ ท้ายตัวเด็กผู้หญิง หมดแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลา ต่อกันแล้วเวลาเราจะต่อเนี่ย ช่วยให้หน่อยได้ไหมช่วยหน่อยนะ อ่ะปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน